ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Me Kornne Noob เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับเกม Overkill Plus สอง นะครับทุกคนเลยอืมซึ่งผมก็ได้ซื้อการ์ดใหม่ไว้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ลืม อันนี้เราจะเรียกว่าซื้อเลยกัน <laughs> เปิดมาก็ซื้อเลยทุกคน วันนี้จะลองเล่นโหมดอื่นๆบ้างนะทุกคน เช่น เออ Free for All น่าสนใจดี ผมผมไปลองเล่นโหมดแบบหนึ่งหนึ่งกับสามสามมาแล้วทุกคน เอ้ยสามสามยังไม่ได้เล่นดิเฮ้ยก็คือหนึ่งหนึ่งที่ผมแพ้ยับแบบกระจุยเลยทุกคนนี่ Free for All ทุกคนคลิปที่แล้วยอดวิวมันเยอะมากเลยผมดีใจมากเลย ตั้งห้าสิบกว่าวิว ไม่รู้ว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นหรือยัง อย่า อย่า อู้อีอีอีทุกคนแต่ขอโทษที่ปกคลิปมันไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าผมอุปกรณ์แบตมันหมด โอ้ย <laughs> อุปกรณ์ที่ผมใช้วาดปกคลิปมันแบตหมดก็ Apple Pen มันแบตหมดนะพอดี ผมก็เลยต้องใช้มือวาดช่วงหลังๆนะทุกคนอ้าวเริ่มละ teleport เลย เอ้ยชิวยิ่ง teleport you forward to bar teleport นี่ free for คือทุกคนมันจะยิงกันได้หมดใช่ไหมทุกคนห้าถึงสิบ player หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด player เฮ้ยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งโอ้ยทะลุได้ โอ้ยเจ๋งโอ้ยอย่าอย่าเลื่อยฉัน โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทะลวงวอยเออโดนหนึ่งโดนหนึ่งอ้าซอมบี้ชีวิตซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มี H มี Circle T H เออ from the grave แล้วก็ Revenge ด้วยว้าวช็อกไปเลยเฮ้ยทุกคน teleport มันก็ดูเจ๋งอยู่นะ นี่คืออะไร Bullet gain damage each second in the air อ๋อหมายถึงว่าจะ bullet ยิ่งอยู่ในอากาศนานเท่าไหร่ยิ่งโดน damage นานเท่านั้น คืออะไรไม่รู้พูดตัวเอง พูดเองไม่เข้าใจเองว้าก็คืออันเมื่อกี้เหมือนจะเป็นท่ากระสุนในอากาศแล้วเท่าไหร่ก็จะยิ่งโดน damage เท่านั้น เฮ้ยน่าสนใจอยากได้เนี่ย ฟีดคล้ายๆไอ้ burn ให้ให้ใครยังไม่ได้เลือกเฮ้ยนี่นี่นี่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่เฮ้ยหลบหลบหลบต่อเนื่องไม่โดนใครเลยโอ้ยโอ้ยมันเจ็บป้องกันโอ้ยทะลวงได้อย่างเจ๋งอะแกน่ะไม่มีสิทธิ์มาอยู่ใกล้ฉันไม่มีสิทธิ์นี่เรียกผมกับใครทุกคน คนนั้นนี่เอง เอ้ย ไม่ดูเลย ยิงยิงอะไร โอ้ยโอ้ยเอ้ย นั่นมันวิญญาณเออ จะเข้าไปหาเขา แล้วทะลุไม่เตยเป็นยังไงกลัวไหมอ๋อไปไหน ขึ้นมาสิข้างบน โอเค เยียบยอด <laughs> ผมชนะแล้วผมเก่งยังไม่ชนะอ๋อต้องชนะสามครั้งไง อ๋อคือถ้าผมชนะผมก็ไม่ได้เรียกรับเกียรติเลยคน ว้าวจ้า ผมว่าเออแอมดันโอ้ย โอ๊ยไม่ชอบช็อตเลยทุกคน คือมาช็อตตอนเป็นศพด้วย ศพมรณะดานะ ศพหน้าตาหล่อเท่ เกลือทึบเข้าไป เกลือทึบเข้าไป ฉันเจอแกแล้วอู ไปอ่ะยังไม่เฉยยังไม่ตายฮะ เฮ้ยเศร้าเสียใจเลย โอ้ยผม damage ไปจนแบบพวกเขาเลือด เหลือน้อยนิด เอ้ยเอ้ย hello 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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยล็อกทำไมทำทำไม โอ้ยระเบิด รอด้วย อยากให้เกมนี้มีโหมด spectate บ้างทุกคน ให้มัน spectate อะ แล้วก็อยากให้มีอะไรอีกไหมไม่รู้เหมือนกัน เออ defender แล้วกัน มันจะได้วาร์ปได้เร็วขึ้น อยากให้ไอ้ coming soon นี่มาเร็วๆตอนนี้ปืนทุกคนเหมือนกันเปี๊ยบเลย อยากได้ปืนเท่ๆบ้าง หรือเอ้ยหรือถ้า skin มีผลต่อ damage นี่จะดีไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันสิ เว้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่มีวันตาย อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้น เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ใครยิงผม เย้สินะ acid อีกแล้ว เออ ลุกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนะได้ไง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เลือกอีกแล้ว เออ after shielding unit bullet target shield ability หมายความว่ายังไง มันจะ target เหรอ trigger อะไรคือ trigger โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ไอ้เจ็บไม่ได้ทำอะไรเลยบาเกือตูมอะ damage เฉยๆครึ่งหลอดเลย health บวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ reload บวกศูนย์จุดห้าเฮ้ยอย่างเจ๋ง bounce ด้วยอืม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 เข้าใจเข้าใจ กินกินกิน barrier ก่อน ทุกคนเรามาดูภาพถ่ายมุมสูงกันนะครับทุกคน นี่ภาพถ่ายมุมสูงก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เหลือแค่ สองคนกับศพอีกหนึ่งศพกำลังต่อสู้กันยังดูเดือดและเมามันนะครับทุกคน ไอ ดี เค กับเออชื่ออะไรนะ โอเคเฮ้ย ไอ ดี เค แล้ว match point เหมือนผมเลย ต้องเอาจริงหน่อยแล้ว repeat fire เพื่อว่า super ultimate repeat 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 fire ต้องหลบหลบหลบมา ต้องห้ามตาย โอ้ย โอ้ยยังไม่ตายคนนี้โอ้ยป้องกันเกือบไป เกือบไปผมเกือบไปจริงๆ เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ ดี เค อีกแล้ว ทุกคนรีบฆ่า ไอ ดี เค เร็ว เดี๋ยวมันชนะแล้ว ไอ ดี เค อยู่ไหนเอ้ย ไอ ดี เค ตายแล้ว โอ้ยโอ้ย พวกกันอยู่ข้างบนต้องไปโอ้ยเธอก็เลย ฉันจะคลานไป โอ้โหทำไมชื่อยาวจัง repeat ไฟปุ๊บ repeat ไฟต่อเนื่อง damage กระสุนหนึ่งนัดเบาถ้าขนนก ยิงไปสามพันนัดก็ยังไม่ตายด้วยซ้ำเฮ้ยป้องกันไอ้มันเกือบไป หยุดไหนโอ้ โอ้ใจเย็น bro โอ้ยเจ็บกระแทกแล้ว ใจเย็น ใจเย็นไอ้น้อง เออ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือเราใช้กระสุนอะไรกันนี่ผม ทุกคนรีบฆ่า ไอ ดี เค ไอ ดี เค ก็ตายแล้วอุ้ย yes ผู้แข่งคนใหม่โอ้ยอยากยิงใส่ฉัน ไอ อันนี้แล้วกันทุกคน damage จะได้แรง damage ตอนนี้ผมเบากว่าขนนก เอ้ยเล่นยาวดีนะเอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมเล่นโหมดนี้เยอะๆเลยแล้วกัน โหมดหนึ่งหนึ่งกับสามสามผมว่ามันก็ไม่ค่อย ผมว่าโหมดสองสองมันดีสุดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนว้า โอ้ยมันตีสถานะอะไรไม่รู้ด้วย โอ้ยมีมี buff แล้วสถานะแบบ buff แบบสถานะไม่มีผลอะไรเงี้ยเปิดโล่แล้วสถานะหายอ่ะ คือผมตายเฮ้ยไอ้ซื้ออีกแล้ว เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเลือกดิเลือก เลือกสองโอ้เขาเลือกเขาเลือก มาแล้วมา อุ้ยทุกคนเลยยิงทุกดอกแต่บอกไม่โดนอุ้ย โอ้ยหยุดยิงผม เฮ้ยโอ้โอ้ยอู้เกือบตาย เฮ้ย ตายได้ไงอ่ะ โดนสถานะมันตายอ่ะทุกคนต้องจำไว้ว่าห้ามโดนกระสุนของ ไอ ดี เค เด็ดขาดเลย โดนปุ๊บแล้วตายเลยทุกคน ผมยังไม่ได้แลล่ะจะตัดคลิปอยู่ มันพูดมาอะไรกันแคลบวาย อายุชิว กริง เฮ้ย ระเบิดนิวเคลียร์ตรงมือมืออย่าผลักฉันแซ่บโอย Flip Master Repeat ไฟ repeat ไฟ ต่อเนื่อง เฮ้ยแบบนี้ผมชอบเลย มีกำแพงให้ทะลุเยอะดี หลบไปก่อนหลบไปก่อนเลยเลยเลยหลบไว้ ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครเห็น เป็นอากาศ หลังอากาศ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน เฮ้ย ผิดเพลง ต้องเพลงนี้ ลมหายใจเข้า ลืมหายใจออก ดอกไม้เน่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยแน่จริงก็สู้กับฉันดิ สู้กับฉันดิ เออ Me Kornne Noob winning winning เลยเหรอ winning game ว้าว เฮ้ยจงจารึกและคารวะ คารวะ Me Kornne Noob เสีย new match ดีกว่า เอ้ยหนึ่งหนึ่งให้คนดูดิ หนึ่งหนึ่งให้ดูแล้วกัน ก็ต้องให้ดูสามสามไม่ต้องดูหรอกมั้งเออหรือจะดู ให้ดูก็ได้สามสาม เว้ยเว้ย ไต นี่เกม obby หรือเกมอะไร โอ้ยโอ้ยติดติดเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ผมอยู่ไหนผมอยู่ไหนผมอยู่ไหนเอาอยู่นี่ ตายตายตาย หนึ่งไม่ค่อยมีคนมาทุกคน ผมรอหนึ่งนาทีโอเคเขายังชั่วมีคนมาหนึ่งหนึ่งแล้ว ใครนะบอกว่าจะไม่ใช่เจ้าคนเมื่อกี้มันชื่ออะไร เฮ้ยความจำผมสั้น มันชื่ออะไรนะ ผมลืมมากไอคนที่มันได้สองคะแนนเหมือนกันอะ ลืมเฮ้ยแล้วทำไม entering นานจัง เปิดเน็ตอยู่ไหม เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย bro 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 ออกไม่ได้ด้วย ค้างไปเลยคน ไม่น่าเล่นหนึ่งหนึ่งเลย ปิดเน็ตได้ไหม เฮ้ยทุกคน ละ ช่วยไม่ได้ต้องออกเข้าใหม่เราบอกเลย เอ้ย ไม่จริงใช่ไหม โอ้ยเนี่ยทุกคนผมไม่เล่นหนึ่งหนึ่งเลยได้ไหมอะ ไม่อยากเล่นแล้วไม่เปิดอยู่ใช่ไหมใช่เปิดอยู่ ขอโทษทุกคนนี้ต้องให้ทุกคนมาเห็นอะไรอย่างนี้ในคลิปวิดีโอของผม เนื่องจากผมตัดต่อไม่เป็น เออ โกรธจริงๆไม่เล่นหนึ่งหนึ่งแล้วไม่เล่นสามสามแล้วด้วย ค้าง โดดโดด เดี๋ยว บิดลงเกอร์เลยนะ finish match quickly กว่าเนี่ยอะไรไม่รู้ โอเค เออคือเขาบอกมันจะ longer อะไร now อืมยกเลิกได้ไหม โอ้หนึ่งหนึ่งแล้วกัน โอ้ย ช่วยตอบรับฉันที หรือผมไม่มีความอดทนเอง ไม่รู้มันเกี่ยวว่าไอ้บิด longer ไรนาว สองส่งมันจะ longer ไรนาว อืม ไม่รู้สิ เฮ้ย getting on mat แล้ว getting on mat แล้ว ตรงนี้ผมไป training area แล้วนอน ไปให้ดู จะไปโอ training area พอสั้นแล้วมันดูดีดิยิงนกนัดเดียวนี่แบบเจ็บหนักกระดูกหักใกล้ตาย เขาเลือกแดดแน่เลย เฮ้ย ยิงไกล เฮ้ยแน่จริงก็มาดิโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโดนยังไง ทำอะไร ว้า สวัสดีคุย ชื่อภาษาอะไรเนี่ย ลมหายใจเข้า ลืมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ผู้บายใหญ่กว่าดังสายน้ำช่างเย็นติดพิษไปดี เออติดพิษตาย <laughs> รีเวนด้วย The last picking up grade weather มาดิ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 เฮ้ยเฮ้ยใครมากเฮ้ย เขาติดพิษแล้วยอดเยี่ยมทุกคนเขาติดพิษแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บตัวอะไรโอ้ยอ่า ทุกคนคือมันไม่เข้าทางผมอย่างมากเลยเอ็นเนี่ย หนึ่งหนึ่งเนี่ยคือเพราะว่ามันมันไม่มีระเบิดไงคือปกติผมใช้ระเบิดตัวเองให้ช่วยเพื่อน คือมันไม่มีระเบิดให้ผมเลยไง เขาหายไปไหนเดี๋ยวนั้นอืม เออระเบิด โดนระเบิดไปดิ อืมป้องกัน โดนติดพิษด้วย ปึ๊บ เออเป็นไงล่ะติดพิษเอาแล้วผมเข้ามาในห่วงยาง <laughs> สองสองอยู่เฮ้ยไอ้นี่สอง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  เอาละเอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเข้ามาเราเข้ามา เฮ้ยเขาปิวเขาปิวอะคืออะไรวัน ตุ้มตุ้มถล่ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ไม่โดน โอ้ย เฮ้ยตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ช็อกไปเลยดี โอ้ย โดนไปเลยดิไม่โดน เออ เออ หลบบุ้ยเจ็บ โอเค โดนไปแล้วนิดนึง เขาติดพิษตายแน่นอน ยังไม่ตายเหรอ โอ้ยจะตายโอ้ยเกิดอะไรขึ้นหนูพัดลมเป่าตายโง่มากอุ้ย repeat fire อุ้มหลบอุ้ยกับไปคนนั้นก็จะตายแล้วนี่แค่นั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ชีวิตรอดอุ้ยก็จะตายแล้วเออชนะสูสีมากทุกคนจะอะไรไฟเตอร์เซคันด์ฟอร์ได้อืมระเบิดโอ้ยเลือดเลือดเท่ากันประมาณเดียวกันประมาณเดียวกันโดนโอ้ยตายสูสีมากคนตายก็ไม่เสียดาย Defender แล้วไม่รู้จะเลือกเลยเลือก Defender ไปก่อนทุกคนแต่คือผมอยากให้มันแบบมีแบบหลายราวกันโอ้ยไม่โดนไม่โดนเลยอุ้ยแย่แล้วว้าเออตายโอเคทุกคนไม่ไม่หนึ่งไม่หนึ่งแล้วไม่หนึ่งหนึ่งแล้วอันอื่นนี่ free for all คือผมชอบ free for all เพราะมันเลือกแบบเลือกคนชนะกระจายกระจายกันไปสิบคนเนี้ยก็จะเลือก skill ได้หลาย skill เลยทุกคนใช่ป่ะถ้าแบบไม่มีคนเทพมาเล่นนอกอะดูเนี่ยผมพาไปดู training arena นะนี่ก็นี่คือ training arena คนเราสามารถฝึกยิงได้ยิงเป้าเนี่ยนี่กดเคลียร์อัปเกรดด้วยเนี่ย อัปเกรดยังไงอัปเกรด with the button below นี่รออัปเกรดเลยคนดูฉันผมเอา repeat fire มาแล้วจ่วยก็ไม่เอา repeat fire อ่าโอ๊ยโอ๊ยช่างมันไม่ทันละโอ้ยจะเอา repeat fire มา stack กันรัวๆแล้วก็ปาอย่าบอกว่าค้างอีกแล้วเฮ้ยไม่เอานะขอเฮ้อโอ้ยโอ้ยหนอเฮ้ยเน็ตผมเป็นไรเนี่ยโอ้ย โอเคโอเคมาแล้วตกใจหมด รีบเลือกเลยวรักเกินอันนี้ไม่รู้โอ้ย โอ้กระตุกมากโอ้ย อ๋อนี่มาแล้ว ตกใจหมดโอเคเมื่อกี้น่าจะค้าง ชั่วคราวยิงไม่เข้า ค่อยๆยิง มันกระตุกมากทุกคน โอ้ยแหลก เกิดขึ้นเฮ้ยดีนะมันได้ไง คืออะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย ตุกมากทุกคน เน็ตเป็นไรเนี่ย โอ้โหหรอ ระเบิดได้เรื่อยๆโอ้ย โอ้ย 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 เออทุกคน แต่เดี๋ยว อีกหลายจนถึงจนกว่าจะถึงวันที่เจ็ดแต่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน เพราะคือเน็ตผมมันกระจอกมากทุกคน เนี่ยเดียวไอ้ต่อย คือว่าเนี่ยผมใช้เน็ตบ้านผมไงแล้วเน็ตบ้านผมมันไม่ไม่ดีสุดๆเลยทุกคนมันแย่มากอะ แล้วเน็ตผมมันจะหมดแล้วไงทุกคนมันต้องเติมเน็ตวันที่เจ็ด ฉะนั้นเออทุกคนโปรดอดทนรอไปนิดนึงนะ คลิปผมอาจจะไม่ได้ลงช่วงนี้ เนี่ยสภาพเน็ตบ้านผมผมดูดิ ตอนนี้จบผมปิดคลิปแล้วนะทุกคนเน็ตเน็ตมันแบบว้า ถ้างั้นเรามาพรีวิวสถานการณ์คนเน็ตเน็ต เน็ตไม่ดีกันนะครับทุกคนผมเลือกอะไรมาผมไม่รู้แล้ว อันนี้คือสถานการณ์นะครับเมื่อคุณเล่น เออ เออ โอ้ย เกมมันชื่อ Overkill ใช่ เน็ตไม่ดีสมองก็ไม่ดีด้วยความจำก็เสื่อม โอ้ย นี่ปกติยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาเน็ตดีกันทุกคน ใช่ไหม พวกแบบ คนอื่นๆเน็ตดีหมดไม่เคยเห็นใครกระตุกสักคนอะหรือมีกระตุกบ้างนิดนึงเนี่ยกระตุกทั้ง โอ้ย กระตุกทั้งทั้งเรียกว่าทั้งคลิปอะ ว้าวว้าวอันนี้อันหนึ่ง ผมไม่รู้แล้วผมจะเอาอะไรดีทุกคน ขี้เกียจขี้เกียจเล่นโลเนี่ยกระตุกอะ ไว้คือคือถ้าไม่ใช่แคสเกมนะผมจะแบบหัวร้อนแบบจนกรีดอะ ไม่ตายแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยโถ่ย ไม่อยากเล่นแล้วอะ โอ้ไม่ตายไม่โดนไม่อะไรเลย ไม่มีวิญญาณไหมแล้ว อันนี้ทุกคนมาดูสภาพเกมแหลกกันนะ นี่ถ่ายมุมสูงพรีวิวมุมสูงนี่นี่ กำลังสู้ดูเออเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเป็นพยานนะผมไม่ได้เล่นไม่เก่งนะเกมกระตุกจนผมกรี๊ดเป็นพยานให้ผมด้วยเข้าใจไหม มีคนอยู่ใต้ดินด้วย เป็นพยานนะวันเกมมันแหลกจนผมกรี๊ดอะ ดู ไอ้ ว่า จะ เออ favorite ก็ได้ เออ yes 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 อืมผม ออกเข้าใหม่เลยทุกคน เออเล่นสองสองอีกตาแล้วก็พอแล้วกันทุกคน นี่ให้ดูไหมมันกดต่ออัปเกรดได้แล้วก็เราเลือกอัปเกรดได้ทุกคน หรือมันก็ search ก็ได้ใช่ไหม เอ่อ E A P I D Rapid Fire โอ้ย I D โอ้ย entering อะ ทุกคนผมว่าค้างแน่ เอ็ม โอ้ยทุกคน ผมว่าไม่ไหวแล้วอะทุกคนเน็ตมันไม่ได้จริงๆ เออเน็ตกระตุกมากทุกคน เออถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้เลยไหม หรือลองใช้เน็ตตัวเองดูไม่ไม่ดีกว่า เน็ตจะหมดแล้ว อืม ถ้าแปลว่าผมไม่เล่นในพวกนี้นะ ถ้างั้นทุกคนผมจะมาพามาดู training room ทุกคน ก็คือนี่มันจะยิงได้ปกติเลยนะ สามารถกดดอกอัปเกรดได้ทุกคน ผมไม่รู้ว่า search ชื่อการนี่มันเกี่ยวอะไรไหม เนี่ย search มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ก็สามารถเอออัปเกรดได้เรื่อยๆนะ นี่ได้นะเนี่ยอันนี้เพิ่มเคลียร์อัปเกรดเคลียร์อัปเกรด เออไม่เอาอันนี้ ไม่เอาเลยได้ไหมอะ ท้ายมันก็ต้องเลือกอะทุกคน เออทั้งผมเคลียร์อัปเกรดกันแล้วกัน โอ้ยอย่าพึ่งดิเคลียร์อัปเกรดเคลียร์อัปเกรดนี่สมมติว่าเราเลือกอะไรมาก็ได้นี่อันนี้ อันนี้ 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 อันนี้นี่ก็ได้เรื่อยๆเลย ได้กี่อันไม่รู้ ปัง โหดมาก ไอ <laughs> damage แรงมาก damage เท่าไหร่โอ้ยอย่ายิง เจ็บ ปัง บอกว่าอย่ายิงอาจจะยิงใช่ไหมได้ อึ้งเงิน <laughs> ได้กระสุนกลับมาหมดเลย กลับมาหมดเลย กลับมาหมดเลย เออเลยอะประชิดเลยอะประชิด เออ กระเด็นออกเลย เออ <laughs> ตกใจตกใจเลยอะดิ <laughs> มีดัมมี่คืออะไร ที เอ็น ที hello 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 โอ้ยกดโล คือผมอยากกดโลไอ้ตรง ที เอ็น ที มากเลยทุกคน ฟึบดืดดืดดืดปังเป็นไง ตึง โอ้ย ตูม เห็นป่ะไอ้เมื่อกี้มันคือการทำให้ skill ยิงโดนเท่าไหร่กระสุนจะกลับมาเท่านั้น อุ้ยกระเด็นไกลเลย แผ่นกระโดดด้วย เจ๋งฮะมันเล่นจริงแบบอย่า โดดไปตรงนี้คือ ปังระเบิดดาวตก เลเวลเจ็ดปะทะเลเวลยี่สิบสี่ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยทำไมกระสุนเขาแบบโหดจัง เออ เออทุกคนตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบมาผมเคยมีกระสุนนัดเดียวตายนะแบบนัดเดียวแบบตายเลยแบบผมเอาแต่แบบเพื่อเพื่อเพื่อพลังกระสุนแต่แบบพวกแบบสลัดใส่กระสุนรถอะเอ๊ะคอมไบพวกเนี้ยคือนัดเดียวตายทุกคน ผมยังงงเลยอะคือมีคนหาว่าผมเป็นโปรด้วย นัดเดียวตายแต่ผมยิงไม่โดน ตูมมาเห็นป่ะยิงโดนแล้วได้กระสุนคืนอืม โดนด้วยเป็นยังไง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเรียกประชิดเรียกประชิด เรียกประชิดมา เรียกประชิดแมน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็เวลาสมควรแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ เออผมพูดอะไรอะสำหรับวันนี้นะครับก็เออ เน็ตผมไม่ดีสุดๆเลยรอวันที่เจ็ดก่อนผมมาคลิปให้ดูใหม่ครับก็คงถึงเวลาสมควรที่เราต้อง ลาจากกันไปแล้วนะครับทุกคนถ้าอย่างนั้นก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับเราใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ